สวัสดีค่ะ แอดมาลงแนวทางหวยลาวสตาร์ให้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ วันที่ สิบเอ็ด นะคะ แนวทาง ก่อนอื่นมาพูดเรื่องผลของลาวสตาร์วันที่ สิบ นะคะลาวสตาร์วันที่ สิบ ของแอดหลุดนะคะ เข้ามา สอง วันติดแล้วก็มาหลุดนะคะ แล้วก็แอดให้ ศูนย์แปดแปดศูนย์ ออก แปดหนึ่ง นะคะ แต้มเดียวนะคะแอดเนี่ยค่ะมันมาดูแนวทางวันที่ สิบเอ็ด เลยค่ะ แนวทางลาวสตาร์นะคะ แนวทางลาวสตาร์แอดขอเน้นๆวิ่งรูดนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ชุดนี้เป็นชุดแก้มือนะคะ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แอดลงให้แค่เป็นแนวทางค่ะ วิ่งรูดนะคะ เน้นๆวิ่งรูดเก้านะคะ ได้เก้าตัวเดียวนะคะ วันนี้ชนที่เก้านะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าจับคู่ได้อะไรบ้างนะคะ เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่งนะคะ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แอดว่าเก้านี่สวยนะคะ เพราะว่าลาวสตาร์ชอบมาเก้านะคะ นี่นะคะ เน้นๆตัวที่แอดวง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง สามศูนย์ นะคะ สองหนึ่ง นะคะ เน้นๆนะคะ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะเนี่ยค่ะ แอดลงให้แค่เป็นแนวทางค่ะ แอดขอฝากช่องด้วยนะคะ แอดขอเปลี่ยนช่องนะคะ เปลี่ยนเป็น แอดขอเปลี่ยนเป็นช่อง YouTube ช่อง YouTube เก้าเก้า แอด แอด P นะคะ P แล้วก็จุดนะคะ พารวยนะคะ นี่นะคะที่แอดเปลี่ยนนะคะ ช่อง เก้าเก้า แอด P เก้าเก้า แอด P พารวยนะคะ แอดนะคะ เอาเป็นแอดตัวนี้นะคะ ช่วยฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ แอดขอฝากช่องด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ